สวัสดีครับ กลับมาพบกับอั๋นปฏิพัทธ์ออโต้กันอีกหนึ่งคลิปนะครับสำหรับภายในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้เนี่ยเราจะได้เจอกันแบบนี้ค่อนข้างที่จะบ่อย นั่นคือตัวสภาพอากาศนะครับ เดี๋ยวอาจจะเช้านี้ฝนตกอาจจะช่วงบ่ายแดดออก เพราะนั้นตรงนี้ครับ เราค่อนข้างที่จะก้าวเข้าสู่หน้าฝนแล้วหรือว่าฤดูฝนแล้วการมีรถส่วนตัวใช้หรือว่าหารถใช้งานไว้สักคันหนึ่งที่เป็นของส่วนตัวของเรา หรือว่าใช้งานภายในครอบครัว หรือจะเป็นในชีวิตประจำวันของเราตามปกติทั่วไป เพราะนั้นเอาราคาย่อมเยามานำเสนอครับ วันนี้เราอยู่กับเจ้า MITSUBISHI TRITON สองจุดห้า GLS นะครับ เป็นตัวรถปี สองพันสิบสาม นะฮะ ถ้าเกิดอย่างตัวสูงนี่ก็จะเรียกว่าเป็นตัวพัดนะครับ ไททันเนี่ยมีการปรับเปลี่ยนมาค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะครับ แต่ตัวรุ่นที่เป็นเอกลักษณ์และก็ได้รับความนิยมมีชื่อเสียงค่อนข้างที่จะเยอะ นั่นคือตัวโฉมนี้แหละ นะครับ เราจะเห็น All New Triton นะครับ หรือว่าอาจจะเป็นตัว Minor Change Triton แต่ถ้าเกิดจุดเริ่มต้นเลยครับในการมีชื่อนั่นคือตัว ไททันโฉมนี้ ไม่ว่าจะเป็นตัวเตี้ยหรือว่าตัวสูงเองก็ดี น่าใช้ทั้งคู่นะครับ แต่ก่อนเนี่ยเราจะเห็น MITSUBISHI TRITON เนี่ยกับเครื่องยนต์ สามจุดสอง ลิตร แต่ไม่มีแล้วครับ ปัจจุบันตอนนี้ก็จะลดเหลือเป็นตัว สองจุดห้า หรือว่าเป็น สองจุดสี่ Mild Clean Diesel นะฮะที่เป็นตัวรุ่นใหม่ล่าสุดอย่างที่เราได้รับชมกันทางสื่อออนไลน์ในปัจจุบันณตอนนี้นะครับ แต่ตรงนั้นเดี๋ยวเราค่อยไปว่ากันอีกทีหนึ่งเรามาโฟกัสคันนี้กันดีกว่า ตัวรถเนี่ยเป็นสีเทาดำครับ สีเดิมโรงงานไม่มีประวัติการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมหรือจมน้ำตัดต่อผิดกฎหมาย อันนี้ไม่มีแน่นอนสำหรับตัวรถทั้งคันเนี่ยสี่ประตูตัวสูงเกียร์ออโต้คันนี้นะครับ อันมีบริการตรวจรถยนต์รอบคัน สามร้อยสี่สิบสี่ จุดด้วยกัน เพราะนั้นนี่คือในส่วนหนึ่งในความไว้วางใจให้กับพี่ๆทุกท่านได้สินค้าที่มีคุณภาพ และความเชื่อมั่นในตัวสินค้าของร้านปฏิพัทธ์ออโต้ของเรานะครับสำหรับตัวไฟหน้าครับยังเป็นตัวหลอดแบบฮาโลเจนอยู่ แต่ว่าตัดหมอกมีมาให้แล้วเรียบร้อยนะฮะสีสวยๆเดิมๆนะครับแห้งๆต่อมาครับเรามาดูตัวเครื่องยนต์กันบ้าง จริงๆเนี่ยไททันตอนนี้เนี่ยพี่ๆหลายๆท่านก็จะได้เห็นตัวรถที่ร้านเราไปค่อนข้างที่ดีเยอะนะครับแต่สำหรับ ในความน่าใช้เนี่ย นั่นคือตัวเกียร์ออโต้ไม่ว่าจะรถติด ขับในระยะทางไกล ตรงนี้ก็ถือว่าสบายๆสำหรับทุกๆท่านครับไม่ว่าจะเป็นสุภาพบุรุษหรือว่าสุภาพสตรีเองก็ตามนะฮะ ตัวเครื่องเดิมไม่มีคราบน้ำมันเครื่องไหลเยิ้มนะครับเดี๋ยวตรงนี้เนี่ยเราก็จะมีบริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับเช็คระบบไฟตั้งศูนย์ถ่วงล้อแล้วก็ Service ให้กับลูกค้าใหม่หนึ่งรอบนะฮะในรหัสตระกูล สองจุดห้า ลิตร สี่ ดี ห้าหก Common Rail ดี ไอ ดี นะครับหรือว่าเป็นตัว วี จี Turbo นะครับคันนี้เนี่ยมันจะมีเป็นตัวสายสีน้ำเงินตรงนี้นะครับพี่ๆเห็นไหมครับอันนี้คือเขาจะมีการใส่เป็นตัววัดบูทขึ้นมาตัวหนึ่งนะครับคราวนี้เนี่ยเดี๋ยวจะขออนุญาตครับสตาร์ทเครื่องยนต์ให้กับพี่ๆทุกท่านได้ฟังกันสักนิดหนึ่งว่ากำลังอัดของตัวเครื่องเนี่ยมันเป็นยังไงหรือเสียงเครื่องยนต์เป็นยังไงหรือว่าในส่วนต่างๆมีคราบน้ำมันเครื่องหรือว่าเป็นตัวซอกมุมตรงไหนที่มีน้ำมันเครื่องไหลออกมาหรือไม่ นะฮะเดิมๆเลยนะครับตัวเครื่องตอนนี้เนี่ยเรามีการสตาร์ทแล้วเป็นที่เรียบร้อยไม่มีเสียงผิดแปลกไปจากของเดิมนะครับหรือว่าเสียงตะกุกตะกากนู่นนั่นนี่อะไรพวกนี้ไม่มีนะครับแห้งๆเดิมๆโรงงานเลยและก็ในเรื่องของตัวกำลังอัดนะครับตรงนี้เนี่ยเราจะดึงตัวก้านวัดน้ำมันขึ้นมา นี่นะฮะ เราไม่จำเป็นต้องดึงออกมาสุดก็ได้นะครับเราดึงมาดูแค่นี้ก็ได้เพราะว่าเราจะดูว่ามันมีเป็นตัวไอน้ำมันหรือว่าตัวเศษน้ำมันกระเด็นย้อนขึ้นมาจากรูก้านวัดน้ำมันตรงนี้หรือไม่ นะครับแห้งๆเลยนะฮะเราสามารถดูได้ในทุกๆจุดและก็ในหลายๆแหล่นะครับ เอ บี เอส นะฮะก็มีติดตั้งมาให้แล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับแต่ขออนุญาตปิดตัวเครื่องยนต์ก่อนนะครับ เพราะว่าสำหรับตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดเราบอกกับลูกค้าตรงๆเนี่ยไม่มีใครหรอกครับที่อยากจะเดินทางออกมาจากนอกสถานที่ เราก็วันหนึ่งเนี่ยเราก็อยากไปแค่ปฏิบัติงานทำตามหน้าที่ของเราให้เต็มที่ที่สุดกะไว้ใช้ภายในครอบครัวการที่จะออกไปนู่นไปนั่นไปนี่ส่วนใหญ่นะตอนนี้เนี่ยไม่ค่อยมีใครนิยมออกไปไหนกันหรอกครับเพราะนั้นตรงนี้เนี่ยก็อยากให้พี่ๆทุกท่านได้เห็นกันว่าและคุณลูกค้าทุกท่านนะฮะว่ามันสามารถซื้อออนไลน์ได้หรือว่าจองออนไลน์ได้จัดไฟแนนซ์ออนไลน์ได้นะครับเพราะนั้นตรงนี้อยู่บ้านก็มีรถใช้ได้ครับ ส่วนของตัวด้านข้างนะฮะสีสวยเสมอกันจรดทั่วทั้งคันนะครับเดี๋ยวเราก็จะมีบริการขัดสีเคลือบผิวตัวรถและก็คลีนนิ่งให้กับลูกค้าใหม่อีกหนึ่งรอบนะครับสำหรับตัวล้อเนี่ยคันนี้เป็นตัวล้อแม็กแต่งนะฮะเป็นตัวแม็กขอบยี่สิบนะครับวงเบ้อเร่อเลยนะฮะเป็นตัวลาย ที อี นะครับแล้วก็จะมีการเลเซอร์นะครับตรงตัวก้านมาแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็สำหรับตัวซีรีส์ยางเนี่ยจะเป็นสอง หก ห้า ห้าสิบ อาร์ ยี่สิบนะครับไฟเลี้ยวก็อยู่ตรงกระจกมองข้างนะครับมีการตัดด้วยโครเมียมทั้งใบนะครับคิ้วกันศาสตร์มีมาให้แล้วมือเปิดทั้งสี่บานก็จะเป็นแบบโครเมียมคิ้วกันกระแทกด้านข้างก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับแล้วก็ตัวบันไดด้านข้างอันนี้ก็มีติดตั้งให้แล้วเป็นที่เรียบร้อยถ้าเกิดในส่วนของสัตว์ดีไซน์เนี่ยมันก็จะเป็นความโค้งเว้าของตัวกระบะประมาณนี้นะครับแล้วก็ส่วนของตัวด้านท้ายเนี่ยมันก็จะมีการรับความโค้งเว้ามาอีกทีหนึ่งเพราะนั้นตรงนี้คือการออกแบบของไททันอีกรุ่นหนึ่งที่ได้รับความสนใจเยอะมากไม่ว่าจะเป็น ทุกเพศทุกวัยเราต้องบอกแบบนี้เลยยิ่งถ้าเกิดขาซิ่งในช่วงยุคนั้นเนี่ยยิ่งชอบกันเข้าไปใหญ่นะครับต่อมาครับเรามาดูตัวซ่องในข้างประตูกันบ้าง อย่างแรกเลยนะฮะเราก็สามารถแกะตัวยางกระดูกงูนะครับหรือว่าตัวยางขอบประตูดูได้นะครับเพราะว่าตรงนี้เนี่ยคือเราจะดูเป็นตัวเม็ดอาร์คนะครับเม็ดอาร์คเป็นยังไงตะเข็บเชื่อมด้านในเป็นยังไงสวยแห้งเดิมโรงงานไหมมองเห็นชัดเจนหรือเปล่าเป็นตัวเม็ดอาร์คทำขึ้นมาใหม่หรือเปล่านะครับและก็ส่วนของตัวซ่องในข้างประตูครับเราจะดูหรือว่าโฟกัสตรงนี้เนี่ยเพราะว่าน็อตมีการขยับไหมประตูมีการถอดไหม และถอดออกมาเพื่ออะไรนะครับถอดออกมาเพื่อเก็บสีหรือเปล่าหรือว่ารถมีการโดนชนด้านข้างมาเลยมีการถอดประตูนะครับหลายๆจุดหลายๆอย่างครับมันสามารถดูได้รถหนึ่งคันเนี่ยเราสามารถทำอะไรกับตัวรถก็ได้ก่อนที่เราจะได้เป็นเจ้าของนะครับเราจะขอทราบรายละเอียดตรงจุดนั้นเราจะขอทราบรายละเอียดตรงจุดนี้เราจะขอดูตรงจุดนั้นนะครับแล้วก็สำหรับความโค้งเว้าที่มันเป็นแบบนี้เนี่ยการรับตัวประตูกับตัวที่มันเป็นตัวอยู่ด้านข้างนี้ก็ต้องเสมอกันด้วยเช่นเดียวกันนะฮะมือเราลูบเนี่ยมันก็ต้อง slope ลงมานะครับหรือไม่งั้นตอนที่เราไปทดลอง test drive นะครับหรือว่าเราไปทดลองขับเนี่ยเราก็ต้องคอยฟังแล้วว่าเฮ้ยมันมีเสียงลมเข้าไหมประตูเป็นยังไงเราปิดประตูสนิทไหมตรงนี้เราก็สามารถดูได้นะครับไม่ว่าจะเป็นฝั่งทางด้านฝั่งคนขับหรือว่าฝั่งทางด้านคนนั่งข้างคนขับตรงนี้เราสามารถดูได้ทั้งสองฝั่งเลยไม่ว่าจะเป็นฝั่งซ้ายและก็ฝั่งขวาเองก็ตามนะครับ แล้วก็ตัวล้อหลังก็จะเป็นตัวแม็กลายเดียวกันนะฮะแล้วก็ยางซีรีส์เดียวกันนะครับสติ๊กเกอร์คำว่า Triton Plus นะครับ คราวนี้เนี่ยเรามาดูด้านท้ายกันบ้างครับ ตัวฝาท้ายเนี่ยฝาท้ายเดิมรถไม่เคยโดนชนท้ายแน่นอนตัวโคมไฟท้ายนะครับไฟเลี้ยวไฟเบรกใช้งานได้ตามปกตินะฮะแล้วก็ทับทิมด้านล่างนะครับโลโก้ทุกอย่างอยู่ครบนะฮะ วี จี Turbo นะครับไฟเบรกดวงที่สามนะฮะแล้วก็มือเปิดจะเป็นสีเดียวกับตัวรถคันนี้มีการใส่เป็นตัวค้ำหลบป้ายมาครับจะเป็นสแตนเลสไดสี นะฮะสวยๆเดิมๆใหม่ๆนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเราจะเปิดตัวกระบะท้ายดูเนี่ยก็ได้เช่นเดียวกันนะครับพวกแบบตัวนงตัวน็อตนะครับจะมีเป็นตัวรอยเม็ดอาร์คด้วยนะครับพี่ๆทุกท่านนะครับถามว่ามันมีตัวช่วยแรงหน่วงไหมสำหรับไททันโฉมนี้อันนี้คือยังไม่มีหรอกครับเป็นตัวเปิดแบบธรรมดาเลยตัวเปิดแบบปกติเลยนะครับ ก็จะมีน็อตฝั่งละสองตัวนะน็อตยึดฝาท้ายนะครับทรงสีหรือว่าอะไรอย่างพวกนี้เนี่ยแห้งๆอย่างนี้บอกเนี่ยคือมันจะเป็นสีแห้งๆแบบนี้ นะครับเป็นสีแห้งๆแบบนี้เลยถ้าเกิดเป็นสีเงาเนี่ยอันนี้น่าแปลกแล้วนะครับถ้าเกิดเป็นตัวสีเงาเหมือนสีเดียวกับพวกแบบนอกตัวรถแบบนี้เนี่ยอันนี้น่าแปลกนะครับเพราะว่าถ้าเกิดแห้งๆเนี่ยมันก็คือจะเป็นตัวสีด้านนี่คือทั้งหมดของไททัน สองจุดห้า วี จี Turbo คันนี้นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปรับชมภายในกันต่อครับ คราวนี้ก็เป็นสำหรับด้านในกันบ้างนะครับสำหรับตัวไททันโฉมนี้เนี่ยแอร์แบ็กจะมีเฉพาะฝั่งคนขับอย่างเดียว คราวนี้ก็เป็นในเรื่องตัวสภาพกันบ้างแล้วนะครับสภาพด้านในเนี่ยถ้าเกิดอย่างตัวปี สิบสาม แบบนี้ พี่ๆหลายท่านอาจจะมีความรู้สึกหรือว่าความคิดว่าเฮ้ยรถมันเก่านะฮะพวกแบบอย่างคอนโซลแดชบอร์ดนะครับมีรอยแตกนะครับหรือว่ามีรอยร้าวตรงไหนหรือไม่รายละเอียดของพวกนี้เนี่ยเราสามารถโฟกัสหรือว่าดูตามจุดได้เลยสวยใหม่เนียนนะครับเดิมๆสภาพการดูแลรักษาค่อนข้างที่จะดีนะครับและก็ตัวจอมอนิเตอร์ด้านบนนะฮะตรงนี้ก็จะเป็นตัวจอแบบ touch screen นะครับสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะฮะ navigator ก็มีเพราะว่าคันนี้จะเป็นตัว GLS S สิงคโปร์นะครับหรือว่าเป็นตัวท็อปสุดออโต้ขับเคลื่อนสองล้อนะครับแอร์ก็จะเป็นแบบปรับมือหมุนเหมือนเดิมนะฮะแล้วก็ตัวชุดเครื่องเล่นด้านล่างนะครับอันนี้ก็มีติดมากับตัวรถอยู่ได้เป็นของ Pioneer นะครับสำหรับตัวเกียร์ครับก็จะเป็นตัวเกียร์ออโต้สามารถเชนเล่นแบบ manual ได้นะครับแต่ถ้าเกิดมันทำอย่าง Pajero Sport เนี่ยคือใส่ paddle shift มาอยู่หลังแป้นพวงมาลัยเนี่ยอันนี้ถือว่าเฟี้ยวมากๆนะครับพวงมาลัยก็จะเป็นแบบ multifunction ครับ cruise control มีให้เป็นแบบสามก้านนะครับแล้วก็กุญแจเนี่ยก็จะเป็นตัวกุญแจแบบรีโมทนะครับกระจกเป็นแบบปรับไฟฟ้านะครับ central lock เนี่ยจะเป็นแบบ automatic นะฮะแล้วก็ตัวกระจกมองข้างกับพับกระจกมองข้างตรงนี้ก็จะเป็นแบบปรับไฟฟ้าเช่นเดียวกันนะครับสำหรับตัวเบาะครับเป็นเบาะหนังสีดำอันนี้ก็คือในอีกส่วนหนึ่งรถการใช้งานเยอะรถการดูแลรักษาดีหรือว่ารถการดูแลรักษาไม่ดีเบาะนี่ก็ถือว่าเป็นส่วนสำคัญนะครับถามว่าในทุกตำแหน่งเนี่ยมันมีการโดยสารมาไหมมันมีมาอยู่แล้วแหละครับแน่นอนแต่มันขึ้นอยู่กับการดูแลรักษาด้วยเพราะว่าอย่างตัวเบาะหนังเนี่ยคือมันดูแลรักษาได้ง่ายและก็ทำความสะอาดได้ง่ายถูกต้องใช่ไหมครับเพราะนั้นตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นตัวเบาะนั่งหน้าหรือว่าเบาะตอนหลังค่อนข้างที่จะสวยและใหม่นะครับมีการปูมีการปูตัวพรมให้แล้วรอบคันนะครับเป็นลาย diamond นะครับหรือว่าเป็นตัวลาย ตารางเหลี่ยมๆนะฮะสวยๆใหม่ๆเลยสำหรับคันนี้แล้วก็เล็กๆน้อยๆวัดบูธตัวหนึ่งจบนะฮะแค่นี้สำหรับตัวด้านในด้านนอกนะครับเราดูรายละเอียดกันไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวเราไปสุบกันหน้ารถและก็บอกราคาสำหรับนี้อีกทีหนึ่งไปครับโอเคครับเสร็จกันอีกหนึ่งคันนะฮะเราดูรายละเอียดตัวรถกันไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับทั้งภายในและก็ภายนอกสำหรับไททันเนี่ยไม่ว่ามันจะมีโฉมใหม่หรือว่าตัวโฉมเก่ามันก็ตามครับพอเราได้ยินนึกถึงคำว่า วี จี Turbo เนี่ยมันเป็นอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้ตัวรถค่อนข้างที่ดูมีกำลังหรือว่าพละกำลังของตัวเครื่องเนี่ยค่อนข้างที่จะแน่นพอสมควรนะฮะอันก็ขอการันตีอีกอย่างหนึ่งนะฮะคือเป็นตัวรถที่ยังน่าใช้อยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นหนุ่มสาวโรงงานพนักงานบริษัทหรือว่าประกอบอาชีพเกี่ยวกับอะไรก็ตามตรงนี้ก็ยังไงก็น่าใช้อยู่ดีแต่ที่สำคัญที่สุดก็ต้องมากับราคาย่อมเยานะครับสำหรับคันนี้ที่ร้านเราจะตั้งราคาขายไว้อยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท อันย้ำนะครับ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท รถปี สิบสาม ถ้าเกิดคุณลูกค้าประวัติดี ฟรีดาวน์ได้เลย ไม่ต้องใช้เงินรถแม้แต่บาทเดียว ตรงนี้อันพร้อมยินดีดูแลและก็ให้บริการทุกท่านครับ ไม่ว่าจะเอาตัวรถรุ่นเก่า เอามา turn เป็นตัวไททันคันนี้ หรือว่าเพิ่งอยากจะออกรถคันแรกดูว่าเป็นตัวเลือกก็ยินดีนำเสนอในทุกๆรายการนะฮะ เพราะนั้นเบอร์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้หรือว่าจะเป็นตัว ไอ ดี ไลน์นะครับ add ไลน์มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้เลยสำหรับคลิปนี้อันก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ฝากกดติดตามเพจปฏิพัทธ์ออโต้นะฮะ ฝากกด subscribe ช่อง YouTube ให้ด้วย และเดี๋ยวขึ้นหน้ามีรถรุ่นไหนเข้าใหม่เดี๋ยวเราค่อยมารับชมกันอีกรอบหนึ่งคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ